เอาเขาได้นะเขาได้นะ
ให้ข่อยนั่น
อะ
ให้ถ้าข่อยนั่งแน่
สาวๆครับสั่งสีสัน
ได้ได้ได้ ทำงานด้วยกันค่ะ
ทำงานมา เพื่อนผู้เฒ่า <laughs>
แล้ว แล้ว บอกให้ของเข้าไปให้
ไปมาถามเทปูนครับ จักสูบเนี่ย สี่สูบอ่ะ มันใส่ปั๊มของหยัง
โดชิดะ
ฮะ
โดชิดะ
โดชิดะ ปั๊มขอโทษมันนี่นะ
ปั๊ม ปั๊มโดนดำเนินงานมันน่ะ
ฮะ
ชิดะ
โดชิดะ
และพวกปั๊มพวกนี้เป็นของ
อ๋อปั๊ม พวกปั๊มขอโทษพวกปั๊มนี่เป็นของ KOMASU เบิดบ่ แต่ว่าปั๊มตัวทำงานเป็นของไอ้โดชิดะ เห็นปะ
ฮะ
ปั๊มตัวทำงานเป็นของโดชิดะป่ะ
เรื่องมัน
บ่ปั๊มมันไหม
ปั๊มตัวทำงานเป็นของโดชิดะ
อ๋อ
แต่ว่าคอนโทรลของ
ว่า มาใหม่ได้พี่น้องขั้นนี้เบอร์สอง ขั้นเก่าเป็นเบอร์สี่นะครับขั้นเก่าไปเปลี่ยนปั๊มอยู่ ค่าเช่าวันละนะครับผมตีเป็นวันละเลยค่าเช่านะครับผมค่าเช่ารถทุกเนี่ย ค่าเช่ารถทุกวันละหกพันแปดนะครับ พี่น้องลองคูณเบิ่งหกพันแปดคูณสามสิบตกเดือนเท่าไหร่นะครับ ถือว่าค่าเช่าหนักเอาเรื่องครับผมเช่านี่ขั้นหนึ่งต่อมือนะครับ เช่าแมคโครผมได้สองขั้นนะครับผม เห็นน้อยๆเองสิ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง KOMASU นะครับผมเครื่อง KOMASU ฮะ เป็นปั๊มโดชิดะนะครับผม ปั๊ม control เป็นของ KOMASU นะครับ ถือว่าได้เล่น เร็วแรงนะครับผม การทำการทำการว่างมันถือว่าใส่ได้นะ กาพาพี่พาน้องมาหูจักนะครับผมหูจักกับไอ้จอบทำไร อ่าคันนี้เอามาใหม่ครับผม คันเก่าเขาสอบปั๊มเอามาแทนคันเก่านะครับผมเดี๋ยวคันเก่าเสร็จเก่าคันเก่าขึ้นมา อ่าคันนี้กระจายงานใหม่นะครับผม เอาโอเคครับผู้ใดนี่มากดไลค์แชร์กดแชร์ครับผมถูกใจสับกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไป อ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ